สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ แปลว่านี่เป็นดวงของคุณ พี่หมอจะเปิดดวงให้ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาจนถึง 29 กุมภานะคะ ดวงใน 9 วันนี้ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แวะชมและดูคลิปนี้ แปลว่านี่เป็นดวงของคุณ คุณถึงสนใจ ถ้าสนใจแวะชม ถ้าไม่สนใจปัดผ่าน แปลว่าถ้าคุณปัดผ่านแปลว่านี่ไม่ใช่พลังงานของคุณ และคุณสนใจมากๆ อยากดูอยากรู้เข้ามาชมค่ะ แปลว่าไพ่ ดึงดูดใจคุณนะ มาดูกันพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ 5 ใบนะ ในช่วงประมาณ 9 วันนี้นะ ดวงของคุณเป็นเช่นไรนะ ใครอยากรู้แวะชม นะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้เห็นกันต่อหน้าแบบนี้เลยนะ จะเปิดเลือกก่อน 5 ใบแล้วเดี๋ยวมาเปิดกันนะคะ 1 2 3 4 5 มา บอกก่อนนะว่าไพ่ชุดนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะ พี่หมอจะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ตามไพ่บอกไม่ได้ตัดต่อนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ ดูคลิปนี้นะ อ่ะก่อนอื่นจะเปิดไพ่ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามดูเสร็จแล้วคอมเมนต์ให้กันด้วยนะ โอเคมาเริ่มกันเลยไพ่ใบแรกขึ้นไพ่ Judgment สิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ คุณจะได้รับข่าวดี Judgment เนี่ยหมายถึงสื่อสารข่าวสาร คุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ 9 วันนี้นะคะ รอคอยสิ่งใดอยู่จะสำเร็จนะ ใครรองานได้งาน ใครรอเรื่องความรักติดต่อกลับมา เขาจะติดต่อกลับมานะ รออะไรดีๆที่มันทำให้คุณยิ้มได้ คุณจะได้ข่าวดี ขึ้นไพ่ใบที่2เลย ใบที่2 9ถ้วย ว้าว Judgment กับ9ถ้วยมาเนี่ยหมายถึงคุณรอความรัก คุณรอเรื่องงานสำเร็จนะ เร็วๆนี้งานสำเร็จความรักสำเร็จ บางคนก็อาจจะมีปัญหากับแฟน รอแฟนง้อ รอแฟนติดต่อกลับมา บางคนห่างกันไปสักระยะ เขาจะติดต่อกลับมา เขาจะกลับมาง้อคุณ บางคนรองานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รองานแบบให้มันขยับขับเคลื่อนให้มันขยับดีขึ้นเรื่องงานจะมีข่าวดี บางคนธุรกิจส่วนตัวที่ผ่านมา ดูเหมือนไม่ค่อยดี แต่หลังจากนี้ไปในช่วงปลายเดือนกุมภาการงานคนขยับขึ้น บางคนก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ9ถ้วยเนี่ยนะ ความเป็นอิสระ ความเป็นแบบอิสระทางการเงินและการงาน9ถ้วยนะ แล้วก็เป็นข่าวดีอะไรที่รอคอยคุณสำเร็จในช่วงเร็วนี้ Judgment เนี่ยหมายถึงข่าวสาร Judgment หมายถึงถ้าคุณทำดีผลดีที่คุณทำจะได้รับถ้าคุณทำไม่ดีต้องระวัง เพราะว่าผลสิ่งที่ไม่ดีคุณทำไปคุณก็จะได้รับเหมือนกันไพ่ Judgment เนี่ยคือทำสิ่งใดคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมา คุณกำลังมุ่งมั่นทำสิ่งใดอยู่ คุณจะเห็นผลสำเร็จนะอ่ะมาดูใบที่3ว้าว The World ไพ่แห่งความสุข คุณจะมีความสุขมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณ เรื่องงานเงินความรัก และไพ่ The World หมายถึงการเดินทางเดินทางไกลสำเร็จนะ The World หมายถึงความสุข คุณจะได้ใช้ชีวิตใน 9 วันนี้ในแบบที่คุณต้องการหยิบจับทำอะไรราบรื่นสำเร็จดี อุปสรรคอะไรที่มันเหมือนแบบช่วงต้นเดือนมันเยอะปลายเดือนมามันดีขึ้นเหมือนทำอะไรมันคล่องตัวคล่องมือหยิบจับทำอะไรมันก็สำเร็จ อะไรมันก็กล้วยๆง่ายๆไปหมดนะ จ้ะก็เป็นพลังงานที่ดีอีกใบหนึ่งแต่นี้มาดูใบที่4ว้าวใบที่4ความรักความอบอุ่นเดือนนี้ความรักดีนะคนที่มาเห็นคลิปเนี้ยความรักดีใครคบกันมีปัญหางองแงงงองแงงกันช่วงนี้ดีช่วงนี้ in love กลับมาดีกันกลับมาใช้เวลาร่วมกันกลับมาแบบเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันที่ผ่านมาอาจจะมีความขัดแย้งบ้างอะไรบ้างแต่ในช่วงปลายเดือนนี้บอกเลยจะได้ใช้เวลาร่วมกันกลับมาง้อมาดีกันในรอบนี้หวานแหววกว่าเดิม เอาใจกันมากกว่าเดิมดีมากๆอ่ะมาดูใบสุดท้ายนะ ว้าว สุดท้ายไพ่เหรียญได้เงินแน่ นะปลายเดือนในช่วงปลายเดือน9วันหลังเนี่ยก่อนจะสิ้นเดือนได้เงินหยิบจับเงินทำสิ่งใดรอคอยเงินสิ่งใดอยู่สำเร็จมีเรื่องราวดีๆมีเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณแน่นอนนะได้รับข่าวดีแน่นอนได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนเลยบอกเลยนะคะ เปิดไพ่ให้ไปแล้วนะคะดวงภายใน9วันนี้ใครชอบพลังงานพลังงานดีมากพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้ทุกคนโชคดีเรื่องการเงิน นะคะสำหรับคลิปนี้นะพี่หมอก็ต้องขอตัวไปก่อนและเดี๋ยวเจอกับทุกคนใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องบ๊ายบายค่ะ